ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็น ใครกันหนอ ยัง
ครับสวัสดีครับ
เสียงเสียงต้อนรับมาแต่ไกล
<laughs> กัปตันพีนะครับ บางสีนะครับ วันนี้พาไปเยี่ยมบ้าน ก็เข้ามาดูข้างในเลยกันครับ <laughs> เริ่มชั้นแรกเลยดีกว่า อันนี้ครับปลาคุณพ่อ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็อันนี้ตู้รองเท้านะ เดี๋ยว
ไหนไหนไหน
นี่ตัวนี้ครับเป็นหมา บางแก้ว ชื่อมิน รักมาก
เอ้ยตัวนี้
กลัวไฟ เนี่ย แต่เนี่ย <laughs> น่ารักดี แล้วก็ห้องนี้ก็เคยเป็นห้องกินข้าวครับ ห้อง แล้วก็อาหาร แต่ว่า พอไอ้ตัวนี้เข้ามาก็เลยต้องย้ายขึ้นไปกินข้างบนกันหมดเลย มัน
เอาหมามาเลี้ยงในห้องครัวนี่เอง
ใช่ ก็กลายเป็นห้องของมันไปเลย
โอ้
ครับ ก็ข้างหลังจะมีสวนอีกนิดนึงแต่ก็มีนกอยู่ข้างหลังครับก็ไม่มีอะไรโอเคชั้นล่างประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า วันนี้ก็เป็น ห้องนั่งเล่นครับ อ่า แล้วก็นี่คุณแม่ แล้วก็น้อง น้องตัวเล็ก
ดีค่ะ
<laughs> ครับเออบางคนอาจจะคิดว่าพี่สาวนะครับ หน้าเด็ก
อ่าวันนี้ก็ถือว่าปิดเทอมแล้วใช่ไหมปิดเทอมยัง
ใช่ฮะใช่
อ่าวันนี้เราจะมาเยี่ยมบ้านน้องพีกันกัปตันพีนะครับ
<laughs> อืม ครับผม
อ่าโอเควันนี้ก็ไหนๆก็มาเยี่ยมบ้านกัปตันพีกันละ
ครับ
เรามาพาพาเที่ยวหน่อยดีกว่าพาเที่ยวบ้านว่า
อ่าครับ
มีมุมไหนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้อ่า
อ่า เอามุมที่นั่งอยู่นี้ก่อนเลยแล้วกัน เอามุมนี้เป็นมุมแบบ พักผ่อนครับ เวลาเรียนมาเหนื่อยๆหรือว่าแบบอ่านหนังสือเหนื่อยๆมาก็จะแบบมานั่งเล่นคอม หรือไม่ก็แบบเปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยหาข้อมูลเกี่ยวกับการรับตรงแอดมิชชั่นอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้นี่เว็บอะไรเนี่ย
เว็บ เด็กดี โอ้โห
โอ้
คือวันนี้เขาบอกต้องเรียกว่าคุณภาพจริงๆนะครับคุณภาพคับแก้วจริงๆ
นั่นไงอวยละ โอ้
แนะนำทุกคนเลยจริงๆนะครับแหมแล้วก็ข้อมูลนี้เพียบอ่า
นั่นไงโอ้ไม่ไม่ขายของเลย
ไม่ขายของเลยครับเราจริงใจเราไม่ขายของครับนะ
ไม่ขายของครับ เยี่ยมมาก
ครับ
แล้วนี่อันนี้ข้างหลังนี่คือเป็น
ข้างหลังนี่คล้ายๆออฟฟิศเล็กๆครับของคุณพ่อ
ไหนลุกลุกลุกเดินลุกเดินพาหน่อยพาหน่อย
อ่าลุกเดิน อ่าก็เป็น ออฟฟิศครับ ของคุณพ่อเวลาทำงานอะไร
อืม
จะเช็คบิลเช็คบัญชีอะไร แล้วก็ใช้คอมรวมกัน
อ๋อ
ครับประมาณนี้
ก็นี่ถือว่าเป็นห้องเรียกอะไรนะห้องรวม
อ่าห้องรวม
ครอบครัวเลยใช่ไหมว่าแบบว่าว่างๆหรือไม่ก็มันนั่งทำงานอะไรก็มาอยู่ที่นี่กันใช่ไหม
ใช่ ว่างๆอะ ใช่
อืมโอเคแล้วประตูข้างหลังประตูอะไรนะ
ห้องนี้อะครับ ห้องนี้เป็นไปอยู่ห้องนึง ห้องนี้ห้องแบบ ห้องจับฉ่ายอะรวมๆที่จริงเคยเป็นเคยเป็นห้องพระ เคยเป็นห้องพระแต่ว่า ข้างล่าง พอมีหมาเอาหมามาเลี้ยงครับก็เลยอยู่ข้างล่างไม่ได้ก็เลยต้องแห่ขึ้นมาบนนี้มากินข้าวอะไรตรงนี้
ออกกลายเป็นห้อง
ใช
กิน่ข้าวห้องอเนกประสงค์
ใช่ห้องอเนกประสงค์รวมเลยมีทั้งไหว้พระแล้วก็ กินข้าวก็กลางโต๊ะตรงนี้ครับแล้วก็ อันนี้ก็ดูทีวีได้อะไรเหมือนกันมีทีวีมี มีไมโครเวฟก็มีรวมหมดนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็หนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยก็มีหมดทุกอย่าง ในนี้ในตู้มีหมดครับห้องนี้ประมาณนี้
ไหนสือตูน
ตู้นะล็อกไว้
อ๋อถึงขั้นต้องล็อก
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเนี่ยห้อง
โอ้รกมากจะจัดว่ารกมาก
รกมาก เออห้องนี้ไม่ใช่ห้องผมนะครับไม่ใช่ห้องผมเลยเขาเรียกว่าคือผมมีความเรียบร้อยมากกว่านี้นะครับ
นี่ไม่ใช่ห้องผมนะครับ โอ้
ครับ
เรียบร้อยขนาดนั้น
ครับเรามาดูถึงสองชั้นแล้วครับบางคนคิดว่าอะไรอยู่แค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เองเหรอไม่ใช่ครับมันต้องมีทางลับครับเหมือนแบบศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีประตูลับใช่ไหม นี่ครับประตูลับอยู่ตรงนี้ครับ ฟืบมันเป็นทางลับขึ้นมาครับ
อ่าโล่งมากเลยอ๋อ
โอ้โห หรูมากเลยปะเดินขึ้นมาต่อ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ห้องนี้เรียกไม่ถูกว่าห้องอะไรเหมือนครับมันห้องโถงรวมๆอ่ะก็มีหมดเลยเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเข้าไปข้างในก็ห้อง คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ นี่ นี่เลย
อืมนี่เป็นห้องนอนใช่ไหม
ใช่ห้องนอน
นอนทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้พ่อแม่แล้วก็น้องนอนกันสามคน
อ๋อ
โอเคครับ
กันเนาะสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันเนาะคนคนนั้นนั่นเป็นใคร และในวันนี้ใครกันเนาะลิขิตชีวิตของเราใครกันเนาะที่จะ
ช่วงใกล้สอบเนี่ย ยิ่งอ่านหนังสือดึกดึก บางทีก็ตื่นเช้ามาอ่านต่อเลยต้องขอบำรุงกันสักหน่อยละ เลยดื่มแบรนด์ก่อนนอนบำรุงสมองทุกวันตื่นมาก็พร้อมจะลุยต่อแล้ว
ใครกันเนาะคนคนนั้นนั่นเป็นใคร
ลุย
ใครกันเนาะคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ในวันนี้คนคนนั้นเขาทำอะไร แต่เตือนเอาไว้ถ้าเครียดเกินไปจะน่า